เป็นโควิดครับ ก็เลยจะ มาบอกทุกคนว่าอาจจะไม่ได้อัพ สามสี่ วันก่อน คือตอนแรกอะเป็น เราก็คิดว่าน่าจะหายทัน นึกว่าแบบจะหายทัน แล้วก็ลงต่อได้ เอ่อ แต่ไม่ทันครับ แล้วก็เสียงก็ยังอู้อี้อยู่ ก็รอบนี้เป็นก็ เป็นมาหลายวันละ อาทิตย์กว่า ก็ไม่ได้ ช่วงแรกๆไม่ค่อยเท่าไหร่ ช่วงหลัง หนังชีวิตเหมือนกัน มีไข้ขึ้นเยอะ แล้วก็ รำคาญ รำคาญน้ำมูกนี่แหละ แล้วก็ น้ำมูกมันก็ลงคอไป เสียงก็อู้อี้ ก็ ขอบคุณทุกคนที่ตามมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้แค่จะมาชี้แจงว่าที่ไม่ได้อัพทุกวัน วันละ วันละ อี พี เนี่ย เพราะพอดีเป็นโควิด ก็เป็น ที่บ้านก็เป็น เริ่มจากลูกชายก่อน นำเข้ามาจากโรงเรียน แล้วก็ภรรยา แล้วก็ผม คือมันอยู่ห้องเดียวกันน่ะ มันก็ เอ่อ ยังไงมันก็ทั่วถึงอยู่แล้วล่ะ ก็ยังไงก็ถ้าอยากให้ หลังจากหายโควิดนะ หมายถึงแบบอยากให้พูดคุยหัวข้อไหน หรือ มีเรื่องอะไรปรึกษาผมยินดีมากๆเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ พิมพ์มาในช่องคอมเมนต์ หรือถ้าอายก็ ดี เอ็ม มาได้ เอ่อ เป็นกำลังใจให้ทุกคนเหมือนกัน ที่ตอนนี้อาจจะเป็นโควิดเหมือนผม ก็เลย เข้าใจแหละ ไม่ มันไม่มีใครอยากป่วยหรอก จริงๆ ป่วยแล้วมันก็ทรมาน มันรู้สึกอ่อนแอแบบนี้แหละ แต่ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนหายไวๆนะครับ ก็มาอัปเดตประมาณนี้ก่อน ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ